ฮัลโหล สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ SAMMAPI CHANNEL นะครับ วันนี้ จะมารีวิวในเรื่องของการทำ ตำถั่วฝักยาวนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ตำถั่วฝักละฝักยาวของเรานะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีครกมีสากนะครับผมมี วัตถุดิบหลักคือถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มี พริกนะครับผม กระเทียมนะครับ แล้วก็มีมะนาวหั่นเป็นแว่นๆเรียบร้อย มีปลาร้าปลาร้ายี่ห้อปลาร้านายพลนะครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วอร่อยมีอย.ด้วยนะครับนี่ แล้วก็มี เกลือนะครับผมเอาไว้ปรุงรสแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีอันนี้ฉุกเฉินจริงๆหาไม่ทันนะครับจริงๆมันจะมีผงชูรสผงนัวนะครับผมแต่หาไม่ทันจริงๆไม่ได้เช็คของในสต็อกก็มีคนอก็คงต้องพึ่งพาใส่คนอนะครับวันนี้ อ่ะ อันดับแรกนะครับผมก็ ใส่ลงไปเลยครับกระเทียมโยนลงไปเลยนะครับผมวันนี้เป็นตำถั่วอินดี้นะครับตำถั่วฝักยาวอินดี้โยนลงไปเลย อ่ะ อ่าพริก เด็ดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลัว อ่าควันของพริกมันจะไปทิ่มปากเรา นะครับอ่าเด็ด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  อยากได้เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับผม ผมเป็นคนชอบเผ็ดเยอะๆอ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยไม่เป็นไรไม่เผ็ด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  ใส่ลงไปเลยครับอ่ะฮะอ่ะฮะ ครับผมก็ จะบอกว่าจริงๆผมเป็นคนอีสานนะครับแต่ว่า พอดีได้มาทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับผมก็จะหา พวกอาหารอีสานกินยากนิดหน่อยนะครับก็ต้องทำเองนะครับผมถึงจะถูกปากอ่ะโอเค ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สูตร สูตรรสมือคุณแม่บอกว่านะครับรสมือคุณแม่บอกว่า อ่าคุณย่าด้วยคุณย่าก็บอกนะครับว่าโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับผมเพื่อไม่ให้ อ่ะโอเคพอเดี๋ยวเค็ม ก็คือโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้อ่า มันลื่นนะครับผมก็คือมันจะตำได้ง่ายขึ้นอ่ะลงมือตำพริกประมาณสิบห้าเม็ดได้ครับเท่าที่นับนับดูครับผม รับรองว่า อร่อยปากลำบากตึ๊ดนะครับผม อือฮึ ตำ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 เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยว ให้ผู้ชมดูด้วยครับตำ โอเค ตำเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ คือไม่ต้องตำพริกให้มันละเอียดมากนะให้มันเห็นแบบว่าเป็น เออให้รู้ว่าพริกอะครับให้มันเห็นแบบชิ้นส่วนของพริกบ้างแบบคือบางคนตำคือโขลกละเอียดยิบเลยเราไม่ได้ตำเครื่องแกงนะครับผมเราจะตำถั่วกันส่วนถั่วต้องล้างให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปวัดอะไรมากครับเด็ดเลย เด็ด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 ปุ๊บอ่ะ ควันโยนทิ้งไปครับผมเด็ด อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่ะโยนลงครกไปเลย ปุ๊บอ่า ฟึบสั้นบ้างยาวบ้างไม่ว่ากันนะครับขนาดนิ้วมือคนเราก็ยังไม่เท่ากันนะครับ ชึบชึบอ่ะหักแล้วโยนลงไปเลยนี่ หักโยนหักโยนหักโยนลงไปแล้วครับ คือวันนี้ผมซื้อมาจะบอกว่า ถั่วฝักยาวมันนี้มาละสิบบาทนะครับ ก็แพง พอสมควรอยู่ แต่ด้วยความที่แบบเออนานๆทีเรากินครั้งหนึ่งเนาะ เราก็อยากจะกินอะไรเงี้ย คิดถึงบ้านด้วยแหละ อ่ะ อ่าเด็ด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 ใส่ลงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องให้มันยาวเท่ากัน ความอร่อยไม่ได้อยู่ที่ความยาวของถั่วฝักยาวครับ มันอยู่ที่รสมือคนตำนะครับ แต่อันนี้ก็ยาวเกินไปหักอีกสักนิดนึง อ่า ชุบ ชุบ โห เสียงดังป๊อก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 เลย นี่ถ้าเกิดอยู่บ้านนะครับ ผมไปทอดแหที่หลังบ้านนะ เอาปลาหมอขึ้นมา ปิ้งนะครับ ย่าง อ่า ต้องเรียกว่าย่าง กินกับตำถั่ว โอ้ย อร่อย คือปลาร้านี่ก็เอามาจากบ้านนะครับผม เป็นปลาร้าที่ปรุงเรียบร้อยแล้ว คือเราไม่ต้องปรุง โอเค อ่ะ อันดับแรกตำถั่วให้มัน แตกก่อนนะครับ คือไม่ต้องตำให้มันละเอียดมากนะครับผม เอาแค่มันแตกก็พอ ชุบ อ่า เริ่มแตกแล้ว อ่ะ ตำทางนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นในโครกด้วย ว่าเกิดอะไรขึ้นในโครกนะครับ จริงๆเนี่ยต้องใส่มะเขือเทศด้วย แต่ว่าพอดีผมไปจ่ายตลาดแล้วผมลืมนะครับ ผมลืมว่าผมต้องซื้อมะเขือเทศด้วย ก็ไม่เป็นไร ความอร่อยไม่ได้อยู่ที่มะเขือเทศครับ อยู่ที่รสมือคนตำครับ ต้องตำให้หนักแน่นนิดนึง เพราะว่าถั่วมันเยอะนะครับผม ตำให้มันแตกนะครับ เวลาที่พวกผงนัวพวกน้ำปลาร้า มันจะได้เข้าไปในเนื้อของถั่วครับ ถ้าตำไม่แตกมันก็ จะเคลือบอยู่ที่ผิวถั่ว มันจะไม่ได้เข้าไปข้างในครับผม คือทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เป็นเคล็ดลับนะครับผม จึ๊บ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 อ่า เริ่มจะได้ที่แล้วครับ อีกสักนิดนึง แหมรู้สึกว่าพริกผมจะน้อยเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ใส่ไปสิบกว่าเม็ดนะครับ จะดูไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ จริงๆ ถ้าเป็นบ้านผมจริงจะต้องใส่ผักขะแยงด้วยครับ ใส่ผักขะแยงด้วยมันจะทำให้แบบหอม แต่ตอนนี้ก็ไม่มีผักขะแยงหายาก ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องใส่ครับ ความอร่อยไม่ได้อยู่ที่ผักขะแยงครับ อยู่ที่รสมือคนตำครับผม อ่า เรียบร้อยโอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่า ให้ดู ถ้าตำแตกประมาณนี้แล้ว อ่า บีบมะนาวลงไปหน่อย โยนลงไปเลยนะครับผม ความเปรี้ยวจะได้เข้าถึงรสชาติ อ่า บีบนิดนึง อ่า โยนลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก บีบนิดหน่อย ชุบ อ่า โยนลงไปเลย โอเค น่าจะเปรี้ยวกำลังดี อ่ะ จานนี้ทำความสะอาดนิดนึงเพราะเดี๋ยวเอาตำถั่วใส่จานเดิมนี่แหละ ชุบ อ่า อ่ะ วางไว้ ทีนี้ต่อไปครับ พระเอก เอ้ย ผมลืมช้อนอ่ะ เดี๋ยวผมเอาช้อนก่อนแป๊บนึง โอเค โอเคครับอาวุธเด็ดผมมาแล้วนี่ไงช้อนมาแล้วนะครับผม มา คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ขอบคุณนายพลที่สนับสนุนปลาร้าให้เรานะครับผม นายพลที่ไหนไม่รู้นะครับ คือผมไม่ใช่การตวงนะครับผมใช้เซนส์อย่างเดียวเทลงไปเลย ชอบนัวๆก็ราดไปเยอะหน่อยโอเค พอ อ่า คือเมื่อกี้เกลือก็ใส่ไปแล้วนะครับอ่ะใส่น้ำปลานิดหน่อยสูตรผมต้องใส่น้ำปลาด้วย ไหนมันจะเค็มแล้วให้มันเค็มถึงใจไปเลยชึบอ่า โอเค นะครับผม อ่ะ ตามด้วยผงนัว ไม่มีผงชูรสก็ คนอนี่แหละครับ รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมอันนี้คือปกติผมจะใส่ผงนัวใส่ผงชูรสนะครับผมแต่เนี้ยผงชูรสไม่มีก็ ขอบคุณ เครื่องปรุงรส คนอนะครับผมอ่ะใส่ลงไปเลย จะได้มีกลิ่นของรสหมูด้วยอ่ะ ชึบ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  โอเคโอเคอ่ะพอแล้ว รู้สึกว่าคานอผมมันเริ่มจะจับกันเป็นก้อนๆแล้วครับผม อ่ะพอ ทีนี้เป็นขั้นตอนของการโขลกแล้วครับไม่มี บอกเลยว่าน้ำลายไหลเลยนะครับผม น่าอร่อยมากทีเดียว ชิมชิมชิม อ่า น่าอร่อยมาก ใครที่ดูคงอยากจะ น้ำลายสอครับผม ชิมก่อนชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่าชิมก่อนนะครับงำ คือจะบอกว่าความนัวยังไม่ได้ครับปิดขวดแล้วเขย่า อืม ความนัวมันต้องได้ครับนี่ให้ดูเลย อืม โอเค ยอดเยี่ยม อืมอ่าให้ดูมีน้ำมีนวลหน่อยนะครับ โอเค ขอชิมอีกทีนึงเดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วครับ อันนี้เรียกว่าตำถั่วฝักยาวอินดี้นะครับผมไม่มีผงชูรสก็ใส่ไม่มีผงชูรสก็ใส่คานอนะครับ เฮ้ย ได้แล้วครับ โอเค พอ ไม่ต้องคิดอะไรมาก รับการได้ว่าไม่เค็มครับ คือผมจะบอกว่า เคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้ตำถั่วอร่อยนะครับผมคืออย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปตักครับตักไม่อร่อยคว่ำเลย อืม คิดอะไรเยอะ ใช่ไหมครับคว่ำมันเลยเนี่ย ขูดนะครับขูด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 ปึ๊บนี่ นี่ครับนี่ เพื่อนๆดูครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผมนี่ อ่า ชุบ มันจะขาดเครื่องเคียงไปได้ยังไงใช่ไหมครับ เครื่องเคียงของผมนะครับผม เครื่องเคียงของผมผมจะกินกับไก่ทอดนะครับนี่ ผมพกไก่ทอดมาด้วยนะครับผม ไก่ทอดแสนอร่อยครับนี่ อ่ะ ไก่ทอดไม่พอครับ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมตามหาก่อน โอเค โอ้อ่ะขยับมานิดนึงโอเคครับนี่ มันต้องมีนี่ครับ ไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวครับผมนี่อ่า ข้าวเหนียวนะครับผมเอาไว้กิน ตำถั่วนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับวิธีการกินกินอย่างนี้ครับ กินอย่างนี้ จกข้าวเหนียวออกมาครับผม จกข้าวเหนียวมาปั้นนะปั้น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  นี่ครับปั้นข้าวเหนียวก่อน ภาษาอีสานเรียกว่าคุยนะครับคุยเลย อืมอร่อยจนหก อืม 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 นะครับ กัดไก่ตามเข้าไป อืม สุดยอดอร่อยครับ ครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม SAMMAPI CHANNEL ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็ลองมาติดตามกันว่าจะมารีวิวอะไรต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอไปแซบนะครับผมกับตำถั่วอินดี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ